I am so proud. What can I do? I can do my teddy bear. I can brush my teeth, shower and shampoo. Make myself clean and fresh. I am so proud. What can I do? I can do my teddy bear. I can brush my teeth, shower and shampoo. Make myself clean and fresh.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะเด็กๆ ทักทายกันด้วยเพลง What Can I Do โอเค เด็กๆจ๋าช่วงนี้อยู่ที่บ้านพยายามช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ตอนเช้าตื่นนอนอย่าลืมนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บที่นอน เก็บเตียง พับผ้าห่มของตนเองให้เรียบร้อยนะคะลูก ที่สำคัญอาบน้ำแปรงฟันสระผมแต่งตัวด้วยตัวเองด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมก่อนมาเรียนกับคุณครูทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ลูกเพราะอาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมาก ช่วยบำรุงสมองของเรานะคะอ่ะวันนี้นะคะลูกเราจะทำใบงานในหน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 ในหนังสือ ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้นะคะลูกสาระที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ อ่ะหน้านี้นะคะลูกหน้าที่ 18 และหน้าที่ 19 นะคะลูกเปิดไว้รอคุณครูเลย อยู่ในหน้าเดียวกันนะคะ ลูกไม่ต้องเปิดไปไหนนะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ 18 และ 19 ไว้รออ่ะก่อนที่จะทำงานในหน้าที่ 18 นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ทบทวนอ่านจำนวน 1 ถึง 10 เป็นคำอ่าน เดี๋ยวไปฝึกพร้อมกันนะคะ 1 หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอกหนึ่ง 2 สองอสอง 3 สอามอสาม 4 สออีสีสีไม่เอกสี่ 5 หออาหาหาไม่โทห้า 6 หออกอหก 7 จอเอดอเจ็ด 8 ปอแอดอแปด กอเอาเกาเกาไม่โทเก้า 10สออิบอ10อ่ะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ ลูกอย่าเพิ่งเบื่อนะ ใครที่จำได้แล้วคุณครูขอชื่นชมเก่งมากเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังจำไม่ได้ พยายามฝึกทบทวนแล้วก็ฝึกเขียนบ่อยๆนะคะอ่ะก่อนทำใบงานเหมือนเดิมเลย ให้หนูนะคะ เตรียมเศษกระดาษแล้วเขียนจำนวน0ถึง10แบบนี้ใช้ใบเดิมก็ได้นะคะ ใบที่เด็กๆเขียนเราเขียนกันหลายวันแล้ว เมื่อเขียนเสร็จเอามาวางไว้บนหัวกระดาษแบบนี้เลย บนหัวใบงานนะคะ ทีนี้มาดูหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนับจำนวนสิ่งต่างๆ แล้วเขียนตัวเลขประจำหลักสิบหลักหน่วย และเลขไทย และเขียนคำอ่านให้ถูกต้องไปดูที่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งเป็นรูปอะไรคะ แมลงสาบใช่ไหมคะลูก ดูที่ข้อหนึ่งคุณครูข้อหนึ่งนะคะลูก ให้หนูนับทั้งสองฝั่ง ฝั่งแรกจะเป็น อะไรคะลูก ฝั่งแรกอยู่ด้านหน้าหลักอะไรคะลูก หลักสิบ ข้างหลังอยู่ข้างหลังแสดงว่าเป็นหลักอะไรคะ หลักหน่วยแมลงสาบ ใครกลัวแมลงสาบยกมือขึ้น โอ้โห คุณครูก็กลัวเหมือนกันเลยค่ะอ่ะเด็กๆคะเตรียมดินสอขึ้นมา แล้วเอาดินสอชี้ไปที่แมลงสาบตัวแรก ขีดนับพร้อมกันกับคุณครูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26อ่ะ26มี2กับ6อ่ะเขาอ่านว่า26มี2กับ6หรือ2 10กับ6หน่วย แต่เลข2อยู่หลัก10เราจะอ่านว่าอะไรคะ ยี่นั่นเองจำไว้นะ เลข2เมื่ออยู่ที่หลัก10เราจะอ่านว่ายี่ เราอ่านว่า20กับ6หน่วย ช่องแรกเขาให้เราเขียนเลขอะไรคะลูก เลขไทยเด็กๆก็เขียนไปเลย เขียนให้อยู่ในบรรทัดนะคะ26มี2กับ6ไทย ทีนี้เหมือนเดิมเลย20ใช่ไหมคะ เด็กๆพูดเลยยี่ ยออียี ยออียี เด็กเห็นไหมคะลูกอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคุณครูกลัวไม่พอ ยออี ยี ยีไม่เอกยี่ สอ อีบอสิบ หอโอกอหก26อ่ะแบบนี้นะคะลูก เด็กๆคุณครูเขียนในโทรศัพท์นะคะมันจะค่อนข้างที่จะเขียนยากเด็กๆใช้ดินสอเขียนพยายามควบคุมและเขียนให้อยู่ในบรรทัดนะคะลูก อ่ะ เหมือนเดิมนะถ้าใครที่ยังจำไม่ได้ คำว่า10เขียนยังไงเด็กๆก็ขึ้นไปนับ0ถึง10คำว่า6เขียนยังไงเด็กๆก็ไปนับ0ถึง6ที่เป็นคำอ่านแล้วก็เอามาเขียนนะคะลูก อ่ะต่อไปนะต่อไปนะ ข้อ2อ่ะคุณครูเลื่อนมาแบบนี้นะข้อ2นะคะเป็นรูปอะไรคะลูกงู งูไหนใครกลัวงูบ้างยกมือขึ้น โอ้โหคุณครูก็กลัวเหมือนกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามานับงูพร้อมกันนะคะว่ามีงูทั้งหมดกี่ตัวหยิบดินสอขึ้นมาแล้วขีดนับพร้อมคุณครูเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20มี2กับ0อ่ะแบบนี้นะคะลูก ตรงนี้เขียนเลขอะไรคะ อ่ะเลขไทยหนูก็เขียน20ไทยเหมือนเดิมเลยเลข2อยู่ในหลัก10เราก็จะอ่านว่ายี่ใช่ไหมคะเราจะไม่เขียนว่า20หรือ20นะเราอ่านว่า20เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนคำว่า20อ่ะยี่เขียนยังไงคะจำให้ได้นะยี่เขียนหลายรอบแล้วนะ ยอ อี ยี ยีไม่เอกยี่ สอ อี บอสิบ20ง่ายมากเลยคนไหนที่จำคล่องแล้วก็จะไม่ต้องดูตัวอย่างเลยค่ะ อ่ะต่อไปข้อ3นะคะ ข้อ 3 รูปอะไรคะ ประทัด เวลาเขาจุดประทัดเสียงจะเป็นยังไงคะลูกอ๋อเสียงดัง บางคนอาจจะตกใจ แล้วก็กลัวใช่ไหมคะ คุณครูก็กลัวเหมือนกันเลย แต่บางคนอาจจะไม่เป็นอะไรไม่กลัวก็ได้เพราะว่าชอบเสียงดังอ่ะทีนี้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา แล้วทีที่ประทัด เราจะนับทีละอันเลยนะคะ ที่เป็นสีแดงๆเป็นแท่งๆนับทีละอันเลย เด็กๆขีดนับเลยนะ แต่ว่าคุณครูจะค่อนข้างขีดยากนะ เพราะว่าเราจะขีดในโทรศัพท์ จะยากนิดนึง เด็กๆขีดเลยนะคะลูก พร้อมนับพร้อมกันก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27อ่ะ27มี2กับ7 2 10กับ7หน่วยหรือ20กับ7หน่วยนะคะอ่ะตรงนี้เขียนเลขไทยก็เขียน27ไทยลงไปแบบนี้นะคะ อ้าวคำอ่านเหมือนเดิม27คำแรกคือคำว่ายี่ ยออียี ยีไม่เอก20ก็ไปนับจำนวน0ถึง10 10เห็นหรือยังคะลูก อ่ะหนูก็เขียนสอ อี บอ10แบบนี้นะ27คุณครูจะเขียนไม่พอนะเนี่ย อ่ะ7เด็กๆเขียนคำว่า จอสระเอ จอจาน ไม้เจคูดอเด็ก27อ่ะเดี๋ยวคุณครูลบ เราเขียนให้ดูใหม่ดีกว่า ขออนุญาตเขียนตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่า คุณครูจะเขียนไม่พอ อ่ะ ยออียี อีกรอบก่อนนะลูก ยออียียีไม่เอกยี่ สออีบอ10 7ใครเขียน7ไม่ได้ก็ไปนับดูนะคะ จอเอดอ7แบบนี้นะคะลูก27อ่ะ อันที่ทำครบแล้วจะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ดูนะคะ คุณครูจะรอสักพักหนึ่งสำหรับคนที่ทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ทบทวนด้วยนะบางคนอาจจะเขียนตกเขียนหล่นพยายามเขียนให้เต็มอยู่ในบรรทัดเหมือนตัวอย่างใบนี้เลยนะคะ ถ้าเราเขียนอยู่ในบรรทัดเต็มบรรทัดไม่เลยบรรทัดลายมือของเราก็จะสวยนะคะลูก เด็กๆเป็นพี่อนุบาล3แล้วสามารถควบคุมกล้ามเนื้อมือของตนเองได้แล้ว พยายามเขียนให้อยู่ในบรรทัดนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ใครที่ทำไม่ทันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเฉลยเข้าไปในโน้ตจะบันทึกไว้ให้ที่โน้ตนะคะเด็กๆสามารถกลับไปย้อนดูได้เดี๋ยวเราทำใบงานหน้าต่อไปเลยนะคะลูก ใบงานหน้าที่19นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกที่เมื่อเรานำภาพสัตว์ด้านซ้ายมือก็คือตัวอย่างนะคะ ภาพสัตว์ด้านซ้ายมือของเด็กๆตัวอย่างก็คือโจทย์ด้านหน้านะคะเมื่อเด็กๆเห็นแล้วรู้สึกกลัวว่าเมื่อเรานำมาวางทับซ้อนกันจะได้ภาพใดง่ายมากเลยไปดูที่ ตัวอย่างก่อนเลยเป็นรูปดอกไม้กับหัวใจสี อะไรคะ ในโทรศัพท์ของคุณครูจะเป็นสีฟ้าไม่แน่ใจว่าของเด็กๆเป็นสีอะไรคะลูก เนี่ยคุณครูอ่านว่าเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะ เป็นรูปดอกไม้กับรูปหัวใจ เราจับ ดอกไม้ไปวางบนหัวใจ จะได้ตัวเลือกในข้อไหนคะระหว่างกอไก่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ขอไข่ใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่เพราะว่าด้านหลังเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ คอควายถูกต้องเลยเพราะว่า พื้นหลังเป็นรูปหัวใจมาสังเกตที่ข้อหนึ่งคุณครูจะพาทำนะคะลูกแมลงสาบ แล้วก็จะมีกอง อะไรเอ่ย กองดินแล้วกันเนาะ กองดินนะคะ จับแมลงสาบแมลงสาบมาวางทับอยู่บนกองดิน เด็กสังเกตกองดินนะคะจะมีจุดด้านข้างด้วยเมื่อแมลงสาบไปอยู่กับกองดินจะอยู่ที่ตัวเลือกในข้อไหน กอไก่ใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่ ขอไข่ใช่ไหมคะ ขอไข่นะคะลูกดูที่สังเกตรายละเอียดภาพดีๆนะลูก คอควายไม่ใช่เพราะว่าคอควายสีจะแตกต่างกันเลยแล้ววงกลมก็จะไม่ใช่นะคะลูกต่อไปข้อ2หนอนกับ ใบอะไรคะ ใบไม้เป็นกิ่งไม้แล้วก็จะมีใบแยกออกมาใช่ไหมคะเมื่อหนอนกระโดดเข้าไปเกาะที่กิ่งไม้กิ่งนี้นะคะ จะเกิดเป็นภาพไหนระหว่างกอไก่ขอไข่และคอควาย ข้อไหนคะเด็กๆกอไก่นั่นเองเด็กๆก็วงกลมที่กอไก่ทำไมขอไข่ถึงไม่ใช่เพราะว่าขอไข่ใบไม้มันใหญ่ไปใช่ไหมคะแล้วก็มีใบเดียวส่วนคอควายที่ไม่ใช่เพราะมันเป็น กิ่งไม้ไม่ใช่เลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นลำต้นของกิ่งไม้ใหญ่เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ ไปดูที่ข้อ3ประทัดกับถาดรองประทัดใช่ไหมคะ ถาดรองกระทะถาดรองประทัดจะเป็นลายสีน้ำตาลเนาะจับประทัดไปวางที่ถาดรอง จะกลายเป็นภาพไหนกอไก่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพราะว่าถาดไม่ใช่สีตามตัวอย่างเลยขอไข่ใช่ไหมลูก ไม่ใช่เพราะว่าขอไข่เป็นจานใช่ไหมคะ คอควายใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยเด็กๆก็วงกลมที่คอควาย ต่อไปข้อ4งู ตัวอย่างก็คืองูแล้วก็กองใบไม้ใช่ไหมคะงู เลื้อยมาอยู่บนกองใบไม้แห้ง จะกลายเป็นภาพไหน ระหว่าง กอไก่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพราะว่ากอไก่เป็นกองดิน ต่อไปขอไข่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าขอไข่เป็นกองทรายใช่ไหมคะ คอควายใช่ไหมคะ ถูกต้องคอควายนั่นเองเด็กๆก็วงกลมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆพอจะทำกันได้บ้างไหมเอ่ยไม่ยากเลยนะถ้าเด็กๆฟังแล้วก็ตั้งใจ ใครที่ยังรู้สึกว่ามันยากจังเลยค่ะคุณครูหนูเขียนไม่ได้เลยครับพยายามฝึกฝนทบทวนบ่อยๆนะคะลูกอย่าเพิ่งท้อนะไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกทุกๆคนต้องผ่านการฝึกฝนแล้วก็ทบทวนนะคะลูกคุณครูขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยเมื่อต้องออกจากบ้านหรือไปทำธุระข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่ใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งเลยหมั่นล้างมือบ่อยๆเพราะเชื้อโรคเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วสุดท้ายท้ายคลิปคุณครูฝากเด็กๆท่องแม่สุดคูณด้วยนะคะฝึกฝนบ่อยๆก็จะเก่งแล้วก็จะทำได้อย่าเพิ่งท้อนะส่งกำลังใจให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ล ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108
คูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 40 41 5 50 51 6 60 61 7 77 11 8 80 81 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืม ลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 84 12 8 96 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณเพลินเพลง